ก็คือมันดีกว่าซอง เอ สิบ ที่เป็นซองกุนเย็บธรรมดา เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นซองที่สามารถเก็บกุนได้โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนจานฟันตีนผีเหมือนซอง เอ สิบ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็งานก็จะสะดวกกว่า ก็คือริมเขาก็ออกมาสวยค่ะ
อืมสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์ช่วยเย็บอีกแล้ว วันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ช่วยเย็บสำหรับจักรเข็มเดี่ยวอุตสาหกรรมนะคะ เรียกว่าซองอะไรคะพี่น้อย
อันนี้จะเป็นซองกุ้นเขาเรียกซองกุ้นปีกนกค่ะ
เป็นซองกุ้นปีกนกนะคะ ที่ใช้กับจักรเข็มเดี่ยวอุตสาหกรรม ซองกุ้นปีกนกก็คือซองที่เก็บกุ้นสองด้านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สองด้านหรือบางคนก็เรียกว่าพับสี่เนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ตัวนี้มันเหมาะกับงานประเภทไหนคะพี่น้อย
ตัวนี้นี่จะเหมาะกับงานพวกผ้าบาง แล้วก็เวลากุ้นนี่ก็คืองานที่งานไม่โค้งคืองานส่วนมากจะงานตรงๆ
ก็คือเป็นแบบกุนเย็บตรงๆ
ค่ะ
อ๋อ โอเค มีตั้งแต่ไซส์เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่บ้างคะ
มีตั้งแต่ไซส์ ยี่สิบ มิลจนไปถึง สี่สิบ มิลค่ะ
อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งและการใช้งานกันดูนะคะ
ค่ะ ตัวนี้จะติดตั้งง่ายนะคะ ตัวนี้เราไม่ต้องมาเปลี่ยนจานฟันตีนผี ตัวนี้คือสามารถยึด ยึดติดกับจักรได้เลย ใช้งานได้เลย
ยึดติดกระจักคือมันก็จะมีรูใช่ปะ
ใช่ค่ะ จะมีรูอยู่ตรงนี้ สองรู จากทุกตัวจะต้องมีรูอยู่ตรงนี้นะคะ
โอเค แล้วก็ยึดน็อตไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเป็น เป็นซองที่แบบขนาดไซส์เล็กนะคะ เราแนะนำให้เปลี่ยนตีนผีนะคะ เขาจะ เขาจะกั้นได้ดีกว่า
ถ้าเป็นไซส์เล็ก มันมีตั้งแต่ไซส์ยี่สิบมิลถึงกี่มิลนะพี่น้อย
ถึง สี่สิบ มิลค่ะ
มีตั้งแต่ไซส์ยี่สิบมิลถึงสี่สิบมิล แต่ถ้าคนที่ใช้ไซส์ยี่สิบมิลก็ให้เปลี่ยนเป็นตีนผีไซส์เล็กหรือตีนผีทับคิ้ว
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะกั้นได้ชิดริมมากกว่า
ใช่ค่ะ
โอเค
เปลี่ยนตีนผีละ
อันนี้ก็คือพี่น้อยเปลี่ยนตีนผีเสร็จแล้วก็
ใช่ค่ะเปลี่ยนตีนผีแล้ว
อันนี้เรามาขั้นตอนการยึดซองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ยึดซองก็ใช้น็อตหัวโตหรือน็อตยึดซองแค่ตัวเดียวถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าซองตัวนี้มันไม่ถึงใช่ไหมคะ มันไม่ถึงตัวนี้เราสามารถตั้งตัวนี้แล้วก็เลื่อนเข้าไปข้างในได้ ปรับเลื่อนเอาอ่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็จะใส่ผ้า นี่ค่ะถ้าเป็นตัวตีนผีคิ้วนี่เขาจะจะกดริมไว้ให้เลย ก็คือริมเขาจะออกมาเสมอค่ะตัวนี้ แล้วก็ใส่ผ้าเข้าไป หมุน
ก็คือมันดีกว่าซอง เอ สิบ ที่เป็นซองกุนเย็บธรรมดา เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นซองที่สามารถเก็บกุนได้โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนจานฟันตีนผีเหมือนซอง เอ สิบ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็งานก็จะสะดวกกว่า ก็คือริมเขาก็ออกมาสวยค่ะ
อืม โอเคค่ะ อันนี้ก็มีตั้งแต่ไซส์ สอง เซนเนาะ ก็คือ ยี่สิบ มิลถึง สี่สิบ มิล ลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับการรีวิวคลิปนี้ก็จบลงไปแล้ว หากลูกค้ามีคำถามอยากสอบถามเพิ่มเติมยังไงก็สามารถแอดไลน์มาที่ ไลน์ แอด ซี แล้วก็เลขแปดแปดตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นใต้ลิงก์ด้านล่างนี้ให้ดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วย